เป็นเรื่องแล้ว
สายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมา
แต่งตัวเจ้าบ่าว
สายบัว สายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมา ขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้าขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้าขันหมากจะมาให้น้องเตรียมตัว
สายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนแปดขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนแปดให้น้องแหก
แหกอะไรเกือบคว้าไม่ทัน
แหกเตาแก๊สอุ่นข้าวเลี้ยงแขกผู้มีเกียรติ
มาซะยาวเชียว ไปบอกเจ้าเขาเลย
พระองค์ท่านเกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
ต้อง มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า
ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เรา
ตอนนี้น่ะที่เราพาอรัญญามาเข้าเฝ้าเสด็จพี่เพราะว่าเรามั่นใจเลยว่า
เกิดการเข้าใจผิด
อรัญญาเนี่ยเขาคิดว่ามีเนื้อคู่ชื่อว่าสุภสิทธิ์
เสียใจด้วย
เราก็ต้องพาอรัญญาให้ได้มาเจอกับเสด็จพี่สุภสิทธิ์แต่นี่เนี่ยน้องชายเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ตอนนี้ องค์สุภ เห็นอรัญญา
รู้จักเสด็จพี่สุภสิทธิ์ยิ่งกว่าใครๆเลย
เขาชอบ
เพราะว่าเขาไม่ใช่ใครเป็นพี่ชายเราเอง และเราก็รู้ว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์
เขาชอบ เขาอุ้ม
ไม่ชอบผู้หญิง
อุ้มอะไร
แล้วเขาจะรับรักอรัญญาได้ยังไง เราเลยขอจะ
โอ๊ย มึงไปตบเขาทำไมเนี่ย
ไม่ฟังกู
ไม่ได้
ขออีกข้างหนึ่ง
แน่
โอ๊ย
ชื่นชอบ
ฟังก่อนตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ว่าคนกำลังมีความรัก
คือว่า
ก็เกิดเรื่องใหญ่เดี๋ยวงานใหญ่เนี่ยจะต้องเกิดขึ้น
องค์สุภสิทธิ์ เหตุ
เพราะอะไรรู้ไหม
แต่คือใช่
เพราะว่าเราจะได้แต่งงานกับอรัญญาเสด็จพี่เนี่ย
ถูก ตอนนี้ พญาศรีไสยนรงค์ยกแพรวพันธุ์ให้เป็นคู่แต่งงานกับเทพมณฑลแล้ว
ฮะ วันที่เธอแต่ง จะต้องมีคนตาย
ว้าย
กูไปเอาเกาะก่อนนี่
คนละเรื่อง โอ้ยฟังก่อนจี
อะไรเนี่ย
คือว่าตอนนี้พระองค์ท่านสุภสิทธิ์เห็นอรัญญาเกิดรักอุ้มหายเข้าไปในพับพาแล้ว
ใคร จะได้แต่งกับ เสด็จพี่อุ้มอรัญญาเข้าห้อง
ใช่
ไม่จริง
จริง
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปแล้ว
อรัญญา อรัญญา
ไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่จริง เสด็จพี่สุภสิทธิ์ แม่เจ้าพี่ สุภสิทธิ์ ก็ไม่คิดถึงน้อง จู่ๆก็อุ้ม เข้าห้อง ถึงที่เป็นของ ของฉัน สุภสิทธิ์ เหมือนแกล้ง คิดมาแย่ง คู่ชม จะเอาชีวิตด้วยมีดคมเกิดอารมณ์เข้าคัน มาแย่งรัก กันฟรีๆถึงเป็นพี่ ก็ต้องฟัน เสด็จพี่ เสด็จพี่จะแย่งอรัญญาไปจากกระหม่อมฉันไม่ได้นะพี่ยักษ์
ต่อไป
เสด็จพี่แกล้งกระหม่อมฉัน
ไม่
กระหม่อมฉันไม่ยอมกระหม่อมฉันไม่ยอมเสด็จพี่แย่งอรัญญาไปอรัญญา
ยอม พระองค์ท่าน จะฆ่าพี่ชายตัวเองไม่